สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่า patch ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตเนี่ย เราจะต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ จะบอกเลยว่า patch นี้คือน่าสนใจมากๆเลย มีอยู่ประมาณ 4 หัวข้อหลักๆนะครับที่ เราจะต้องทำนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้กันว่า patch นี้มีอะไรและน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปกันเลยนะครับ quest แรกนะครับ quest แรกให้ทุกคนมาที่ NPC Medieval ดุกมอนตรงนี้นะครับ เขาจะเป็นตัวเปิด quest สำคัญนะครับ เปิด quest สำคัญเมื่อคุยกับเขาแล้วเนี่ย เขาจะมี quest ย่อยๆ ให้เราได้ทำกันนะครับ จาก Wishmon แล้วก็ Unforce นะครับ บอกได้เลยว่า 2 quest นี้สำคัญมากๆ แล้วจำเป็นต้องทำทุกๆวันเลยนะครับ เริ่มแรกเลย quest ของ Wishmon เนี่ย เขาให้เรารับ quest นะครับ แล้วเราไปคุยกับเสา น่าจะเป็นอนุสาวรีย์บางอย่างนะ อยู่ที่ 3 จุด นะครับ มี 3 จุดตาม map เลย เราก็ไปคุยเรียบร้อย แล้วก็มาส่ง quest ง่ายนิดเดียวนะครับ ส่วน quest ตัดภัยให้ทำที่ Unforce เลยนะครับ Unforce ก็จะมีย่อยๆอยู่นะครับ ให้ทำทั้งหมดเลย มีอยู่ 3 quest ด้วยกัน quest Unforce เนี่ยเป็น quest ที่ให้กำจัดมอนที่โผล่มาจากมิติต่างๆนะครับ มีอยู่ 3 ที่นะครับ ก็ให้ไป กำจัดตามจุดต่างๆ ให้ครบเลย โดยเฉพาะอามาเกมอนเนี่ย มันจะเกิดใน map นั้นเนี่ยทุกๆ 10 นาที อ่ะ เราก็รอมันเกิดหน่อย แล้วก็จัดการ พอจัดการเสร็จ 3 map เราก็ กลับมาแดดเพื่อส่ง quest ทีนี้แหละ สำคัญเลยก็คือเมื่อเราส่ง quest ทั้ง Wishmon กับ Unforce หมดแล้ว จะมี quest พิเศษเกิดขึ้น quest พิเศษเกิดขึ้น ได้ก็ต่อเมื่อเราส่ง 2 quest นี้เสร็จแล้วเท่านั้นนะครับ ที่ Medieval Dukmon เราจะคุยกับ Medieval นะครับ เขาจะให้ เป็นตั๋วเข้ามิติบางอย่างนะ ตั๋วเข้ามิติบางอย่างนะครับ เราก็รับมาแล้วเดินขึ้นไปเข้ามิติทางด้านบนนะครับ ตรงนี้ แล้วเราจะไปทำ quest ด้านในกัน ซึ่งด้านในเป็น สิ่งที่ทุกคนจะต้องคิดถึงแน่นอนนะครับ มันก็คือ แดดเก่าหรือแดดเวอร์ชั่นแรกนั่นเอง จะบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเปิดมา 10 กว่าปีแล้วนะครับ คนที่ได้เล่นมาสมัยนู้นเนี่ย ก็จะพบกับแดดนี้มันคิดถึงกันเนาะนะครับ เมื่อมาถึงที่แดดเก่าแล้วนะครับ เป็นมิติอีก multiverse หนึ่งนะครับ เราก็รับ quest ก่อนนะครับสำคัญอันนี้สำคัญให้รับ quest ที่ Medieval Dukmon นะครับ ก่อนที่จะตีมอนนะครับ เพราะว่า quest เนี่ยมันจะระบุจำนวนดิจิมอนชัดเจนว่าต้องตีจำนวนเท่าไหร่แล้วดิจิมอนอ่ะมันพอดีกันมันมีจำนวนพอดีนะครับ ฉะนั้นเราต้องรับ quest ก่อนแล้วค่อยตี พอตีเสร็จเราก็มาส่ง quest เป็นอันจบ ภารกิจ ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้เมเปิลมาด้วยนะครับ อันนี้ง่ายมากๆเลย แล้วก็ บอกเลยว่าไอ้ quest ที่เราทำตรงเนี้ยมันจะพาเราไปสู่ ไข่5/5นะครับไข่5/5ที่ดีมากๆเพราะว่าเราสามารถเลือกได้ด้วยว่าเราจะเอาไข่ตัวไหนนะครับโดยเราจะแลกไข่5/5ด้วยการใช้แสง Shining State ที่เราได้จาก quest ต่างๆที่เราทำเนี่ยสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วไปคุยตรงนี้นะครับในการ craft เราก็ craft ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงเลเวล9ทุกคนเลเวล9นั่นแหละมันจะได้ตั๋วพิเศษ ที่สามารถแลกไข่5/5ได้นะครับบอกก่อนว่าการ craft แบบนี้เนี่ยมันมีโอกาสปิ๋วเหมือนกันปิ๋วก็คือวืดอ่ะ มันมีโอกาสติด 60% ฉะนั้นก็เราก็ค่อยๆ craft ทีละขั้นไปแล้วก็ ใช้อันนี้มันเป็นเทคนิคแต่ละคนบางคนอาจจะเก็บเยอะๆแล้วค่อย craft ทีเดียวก็ได้หรือบางคนอาจจะเก็บขั้นสูงไว้เยอะๆแล้วค่อยรอ craft อะไรแบบนี้นะครับอ่ะเมื่อทุกคน craft ได้เลเวล9แล้วนะครับทุกคนก็ไปที่ NPC Guilmon มันจะมีให้เราเลือกไข่ที่เราต้องการอยู่แล้วบอกได้เลยว่า ไม่ใช่ได้แค่ฟองเดียวนะเราสามารถได้กี่ฟองก็ได้จนกว่าว่าเราจะ craft ได้กี่ใบอะ ถ้าเราได้9เวล9เนี่ย5ใบเราก็ได้5ฟองเลยนะเลือกได้5ฟองเลยนะคุ้มมาก นะครับ อ่ะแสงตรงนี้นอกจากได้จาก quest แล้วมันยังได้จากการเล่นเกมอีกด้วยนะครับทุกๆการ on ชั่วโมงจะมีตั๋วเล่นเกมนะครับตั๋วเล่นเกมให้ตอนชั่วโมงที่1ชั่วโมงที่2และชั่วโมงที่3ด้วยนะครับตั๋วเล่นเกมไปคุยกับวิชมอนไม่ใช่วิชมอนวิซัสมอนนะครับวิซัสมอนก็จะ ให้ state shining ลงมานะครับอาจจะมีระดับ1กับระดับ3ก็สามารถรวบรวมมา craft ได้นี่เป็นอีเวนท์ที่แจกไข่5/5ที่แบบดีมากๆเลยนะครับ อีเวนต์ถัดไปเป็นอีเวนท์ที่ ดีไม่แพ้กันเพราะว่ามันจะช่วย ในการ craft Digivice True หรือ True Digivice นั่นแหละเป็น Digivice มีแสงสัญลักษณ์ต่างๆนะครับใครที่ทำ quest ถึงมินาโตะซิตี้เนี่ยเขาจะได้ Digivice มาอันหนึ่งเพื่อ craft เป็น Digivice มีแสงทีนี้มันจำเป็นจะต้องลงดัน True Digivice dungeon เนี่ยดัน True มันมีแต่โหดๆทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นสกันเมลามอน แวมเดมอนฟูจิทีวีแล้วก็เวนอมแวมเดมอนที่โอไดบะนะครับแล้วอีเวนต์พิเศษก็คือ Extra Ticket คือเขาจะเพิ่มจำนวนการรับตั๋วต่อวันเนี่ยถึง2เท่าด้วยกันปกติดันพวกนี้จะรับได้วันละ2ใบเขาก็จะเพิ่มให้เป็นวันละ4ใบ แล้วก็ ไม่ใช่แค่นี้นะ ไม่ใช่แค่นี้ คือเขายังลด พลังโจมตีเลือด 50% แล้วก็ def ของบอสดันพวกนี้ให้ลดลงมาด้วยทำให้การตีในดันจบไวขึ้นนะครับ แต่บอกก่อนข้อควรระวังก็คือ skill ของบอสยังแรงเท่าเดิมนะครับ ยังแรงเหมือนเดิม ฉะนั้นการป้องกันก็ต้องมีเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะลงเฉยๆได้นะ ก็ยากยากเหมือนกันนะครับ แต่ก็เป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่ดี quest นี้ก็มีระยะเวลาอยู่ แค่ 2 อาทิตย์ เช่นเดียวกันนะครับ อีเวนต์ต่อไปนะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า patch นี้กำเนิดบอสที่เก่งที่สุดนะครับของ Digimon Adventure ภาค 1 เลยทีเดียวก็คือ อโพคาลิมอนนะครับอโพคาลิมอนเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมาแล้วในดินแดน Void Space Void Space นะครับ Void Space หรือพื้นที่ประมาณแบบ ว่างเปล่านะครับพื้นที่ที่ว่างเปล่าเนี่ย เขามีอโพคาลิมอนอยู่ เราสามารถไปเจอเขาได้นะครับ ไปเจอเขาได้โดยการทำ quest หลักตรง Top Nightmare ดันปีแอมอนนะครับ เมื่อทำ quest ถึงตรงนั้นแล้วเนี่ย ก็สามารถ คุยต่อแล้วไปถึงอโพได้แป๊บเดียวเอง เราจะได้พบกับการเสพเนื้อเรื่องว่าเด็กผู้ถูกเลือกอะ เวลาเผชิญหน้ากับอโพคาลิมอนแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วเขาจะจัดการเขายังไง นี่แหละสำคัญมากๆเลย นอกจากนี้ ยังมีฉายาพิเศษให้อีก 2 ฉายานะครับ ฉายาพิเศษคือ 1 ฉายาอีเวนต์ ฉายาอีเวนต์เนี่ยเป็นฉายาที่อยู่ถึง 1 เดือนเลยสำหรับใครที่ทำ quest หลักถึงอโพคาลิมอนเนี่ย ให้เรากลับแดดมาแล้วก็คุยกับผู้เขาขาวนะครับ ก็จะรับฉายาได้แบบฟรีๆ เป็นฉายาเพิ่ม skill 10%แล้วก็ Max HP 300 อันนี้เอาไว้สะสมกันได้ เป็นฉายาการเตรียมตัวสู่อโพคาลิมอน ถูกไหมแล้วทีนี้เราจะมี quest ที่พาไปสู่ฉายาพิเศษ ที่ชื่อว่า A New World คือโลกใหม่นั่นเอง หลังจากที่เรา ปราบอโพคาลิมอนแล้วเนี่ย เราจะได้ฉายาโลกใหม่ ฉายาโลกใหม่คือ มีเอฟเฟกต์เพิ่ม skill 15%เลือด 1,000 แล้วก็ hit rate 500 เป็นฉายา 3 อันที่รู้สึกว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วตั้งแต่เล่นมาเนี่ย ผมรู้สึกว่า มันรวมตัวกันได้ดี ไม่ว่าจะเป็น skill HP แล้วก็ HT นะ แต่ว่าต้องกำจัดอโพคาลิมอนนะครับ แนวทางการกำจัดอโพคาลิมอนเนี่ย มันค่อนข้างมี damage ทีนี้สายที่ผมเล่นเนี่ยคือสาย heal นะครับ ผมก็จะ heal ให้กับคน damage เขาตีเรื่อยๆ จนจบก็สามารถจบได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปเรามาดู quest สุดท้ายแล้วนะครับ quest อีเวนต์สุดท้ายไม่ใช่เป็น quest แต่เป็น shop ขายของอีกเช่นเคย จะบอกได้เลยว่าสินค้าทุกชิ้นใน shop ลด 50% นะครับ ลด 50% เลยทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นหินฟ้าที่เราเล็งไว้หรือการเปิดผนึก แต่ มันจะมี Data Summon แล้วก็ Package Member จะไม่ลดราคานะครับ นี่เลย ใครเป็นสายเติมก็อย่าพลาดกันนะครับ นี่แหละคืออีเวนต์ทั้งหมด ที่เกิดขึ้นภายใน 2 อาทิตย์นี้ บอกเลยว่าอะไรที่ต้องทำทุกวันต้องทำทุกวันนะครับ แล้วก็อย่าลืมทำ quest อีเวนต์เก็บกอบโกยให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับชนี่บ๊ายบาย